ขับรถรับส่งนะคะ เป็นรถรับส่งนะคะ กับแม่คนละคันนะคะ นั่นเพิ่นฉีดกับน้องชายนะคะ รถรับส่งกันนะคะ พี่ถังกับพี่ถังนะคะ รับรถส่งนะคะ
สูงๆเลยเนี่ยสูงๆได้
ไปแล้ว
ไอ้ป้าชูไปสูง
นี่ผู้กำกับนะคะ ผู้กำกับ กำกับกันตลอดนะคะ ต้องคอยกำกับกันตลอดค่ะ
แล้ว
นู่นน้องชายค่ะ
แล้ว
ผู้กำกับนะคะ ผู้กำกับอยู่นี่ คอยกำกับนะคะ มีบอกฉีดเหมือนไม่ทั่วอีกนะคะครูกำกับ ผู้กำกับอยากทำเองใช่ไหมคะ ลูกๆทำแล้วครูกำกับบอกว่า ฉีดไม่ทั่ว ก็คือฉีดไม่ถูกใจผู้กำกับนั่นแหละค่ะ พูดง่ายๆนะคะ มีสองที่
ใช่ปลาขาว
ปลาขาวอย่างเดียวนะคะปลาขาวอย่างเดียวนะคะ ลูกชายล่าค่ะ ลูกชายแม่นะคะ ผู้กำกับอยู่นี่ อันนี้ก็ผู้กำกับ ผู้ติดตาม ผู้ติดตามนะคะนางหอบแหกๆค่ะ มาผู้กำกับออกแสดงแล้วค่ะ ผู้กำกับค่ะ
เอายาย้อนไปคันนู้น
เห็นไหม
คันนู้นน่ะ
ผู้กำกับนะคะ ผู้กำกับ ไม่ถูกใจแม่ค่ะ
นู่นน่ะย้อนไปนู่นน่ะคันนู้นน่ะ
ผู้กำกับนะคะ คอยกำกับนะคะอันนี้ผู้กำกับ กำกับลูกชายนะคะ ฉีดยาฆ่าหญ้าตามคัน
คันนู้นดิ
ตามคันกันนะคะ
นู้นคันปากข้าว
มันกำลังบอกลูกชายเขาอยู่นะคะเป็นผู้กำกับนะคะ